น้องหยดน้ำลูกสาวของนักแสดงรุ่นใหญ่ ขวัญฤดี-อนุวัฒน์เรียกได้ว่าเป็นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆสำหรับลูกสาวคนนี้ที่หน้าตาสวยใสดวงตากลมโตแถมยังเก่งรอบด้านดีกรีอดีตผู้นำเชียร์กีฬาจุฬาอีกด้วยซึ่งแม่ขวัญฤดีก็เคยลั่นเอาไว้ตลอดว่าห่วงลูกสาวคนนี้มากเลี้ยงเหมือนไข่ในหินประคบประหงมมาตลอดเปิดตัวหวานใจนักธุรกิจทายาทอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ต้องบอกเลยว่าผู้หล่องานดีมากวาสนาของน้องหยดน้ำขั้นสุดซึ่งหนุ่มตีคนนี้ก็คาดว่าจะเป็นเพื่อนสนิทคนรู้ใจที่เคยบอกผ่านรายการคนนั้นเป็นแน่
มีเพื่อนสนิทไม่โสด
เรียกว่าแฟนยัง
ยัง
อ่ะยังไม่แฟนยังอยู่ในยังอยู่ในช่วงเวลาของการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน
แถมงานนี้พ่อปูแม่ขวัญเขาก็รู้มาก่อนเพราะเวลาที่หยดน้ำเธอคบหาใครเธอก็พามาหาพ่อแม่ก่อนอยู่แล้วจ้า
เวลาเขาคบใครเขาก็จะพาเข้าบ้านนะจ๊ะ
อืม
ให้มารู้จักพ่อแม่ให้มารู้จักคุณย่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ให้ความรักเต็มเปี่ยมแต่ก็ไม่ได้บังคับว่าลูกต้องเป็นอะไรอย่างตอนนี้ที่น้องหยดน้ำเอาดีในด้านการถ่ายแบบแม่ก็ไม่ห้ามให้อิสระเต็มที่
แต่พี่ไม่ได้ดันลูกคือแบบว่าเขาก็เอาเถอะถ้าเกิดดวงเขามีทางนี้
เออ
ก็ยังไงก็หนีไม่พ้นหรอก
อืม
และสิ่งที่น่าชื่นชมสำหรับบ้านนี้ก็คงจะเป็นการที่พ่อแม่ยกให้ลูกเป็นที่หนึ่งช่วงไหนมีละครก็ต้องเคลียร์คิวกันเพื่อให้ใครสักคนมานอนกับลูกจะไม่ให้ลูกนอนคนเดียวเด็ดขาด
ถ้าเราดูคิวเราจะจัดคิวไม่ตรงกันมันต้องมีคนหนึ่งนอนกับลูกทุกวัน
ไม่แปลกใจเลยที่น้องหยดน้ำเธอจะรักพ่อแม่และเป็นหนูน้อยที่ทำอะไรก็นึกถึงพ่อแม่ก่อนเสมอได้ฟังอย่างนี้แล้วคำว่ามีพ่อแม่เมื่อพร้อมมันขึ้นมาในหัวจริงๆค่ะแถมยังนับถือในความรัก ยี่สิบแปด ปีของปูและขวัญฤดีอีกด้วยที่เมื่อก่อนทั้งสองดังมากอย่างปูก็ขึ้นแท่นพระเอกที่หลอกกระชากใจเล่นละครทีพ่อก็ตกใจสาวๆไปเต็มๆกับ character เล่นน้อยๆแต่สายตาแพรวๆขั้นสุดจนบอกได้ว่าถ้าใครคิดภาพไม่ออกให้มองชาคริตไว้ค่ะด้านขวัญเองก็ระดับนางเอกเจ้าน้ำตาที่แม้แต่ตอนนี้หน้าตาก็ไม่เปลี่ยนไปเลยซึ่งทั้งสองก็เจอกันอย่างกับในละครกับซีนที่ขวัญเดินเข้ามาแล้วเจอกับปูตอนที่ยังไม่ส่างมาจากเมื่อคืนได้ยินเสียงผู้ชายคนนี้แหบๆก็คงไม่คิดว่าจะเป็นพระเอกหลังจากนั้นก็เจอกันทุกวันพอต้องเล่นละครคู่กันจนกลายเป็นรักกลางกองถ่ายขึ้นมา
นั่งคุยกันกับพี่ปูสองคนแล้วลืมไปเลยว่ามีคนอื่นนั่งด้วยอะค่ะน้องหนิง
โลกใบนี้ก็คือมีแค่เราสองคน
คือ ใช่ใช่จริงๆ
แถมคู่นี้ก็ยังสร้างตำนานขึ้นไทยรัฐหน้าหนึ่งมาก่อนกับข่าวว่ามีน้องก่อนแต่งซึ่งเมื่อก่อนมันยังไม่เป็นที่ยอมรับมากขนาดนั้นจึงไม่ได้เห็นขวัญฤดีเป็นนางเอกตั้งแต่นั้นมาเพราะเธอทุ่มเทกับการเลี้ยงลูกและทำหน้าที่ศรีภรรยาอย่างเต็มตัวมาวันนี้น้องหยดน้ำเธอก็โตจนสามารถมีคนรักมาดูแลแทนแล้วพ่อปูแม่ขวัญเบาใจได้เลยจ้าน้องหยดน้ำเรียกได้ว่ายิ่งรู้จักก็ยิ่งชื่นชมไปกับความอบอุ่นของบ้านนี้และเชื่อว่าหวานใจคนใหม่ของน้องหยดน้ำเขาคงจะโชคดีที่สุดเป็นแน่แถมหยดน้ำยังทำให้หนุ่มๆเสียดายที่ไม่โสดแล้วเข้าไปอีกเคยปล่อยภาพชุดว่ายน้ำเผยความสดใสปนเซ็กซี่จนหลายคนใจละลายไปตามๆกันก็เป็นวาสนาแฟนไฮโซของหยดน้ำคนนั้นกันเลยล่ะค่ะ